กำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจจากกองพันทหารม้าที่ 15 กรมทหารม้าที่ 2 ลงพื้นที่เลยค่ะลงไปช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากวาตภัยในตำบลชัยสถานอำเภอเมืองจังหวัดน่านหลังจากมีบ้านเรือนประชาชนรวม 110 หลังคาเรือนได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์พายุฤดูร้อนที่พัดถล่มและมีลูกเห็บตกลงมาในช่วงเย็นวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาทางนี้ที่ตำบลชัยสถานค่ะมีบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบรวม 8 หมู่บ้านซึ่งที่บ้านชัยสถานหมู่ที่ 2 ได้รับความเสียหายมากที่สุดถึง 28 หลังคาเรือนส่วนที่บ้านฝางหมู่ที่ 5 ได้รับความเสียหายถึง 18 หลังคาเรือนแต่ก็โชคดีค่ะไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะเบื้องต้นก็ได้ช่วยกันเก็บสิ่งของเครื่องใช้และมีการขนย้ายเศษวัสดุเศษต้นไม้ต่างๆรวมถึงเศษหลังคาที่ชำรุดเสียหายออกจากพื้นที่ประสบภัยแล้วก่อนที่จะมีการจัดกำลังพลเข้าทำการฟื้นฟูซ่อมแซมเพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วค่ะ